กับผม Toze Channel กับพานานะเที่ยวสุดขีดกันต่อนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองปัตตานีครับ หลังจากที่ออกจากวังยะหริ่งมานะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ปัตตานีแล้ว อยู่ที่ฮวงซุ้ยเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะครับผม อันนี้เป็นการที่ดูคร่าวๆนะไม่ไม่ได้ว่าจะใช้เวลานานมากๆนะครับ เพราะว่าอ่าเป็นการไม่รบกวนท่านนะครับ ผมขอคร่าวๆประมาณนี้ นะครับนี่ครับเป็นฮวงซุ้ยของท่านนะครับ แล้วก็ออกมาทางด้านนี้นะครับ ก็ พื้นที่ก็จะติดกันจะเป็นมัสยิดกรือเซะนะครับ ทุกๆคนคงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะอ่าเป็นคนภาคไหนจังหวัดไหนก็ตามนะครับ เนี่ยครับฮวงซุ้ยเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว จะแตกต่างจากศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะครับ อันนั้นศาลเจ้าเล่งจูเกงจะเป็นเอ่ออีกจุดหนึ่งนะครับ แต่นี่คือเป็นฮวงซุ้ยนะครับ ก็คือทางด้านอ่าคล้ายๆเหมือนตรงภูเขาเมื่อสักครู่นี้เนาะตรงนั้นแหละครับ คืออ่าฮวงซุ้ยใช่ครับ อันนี้ผมก็ให้ดูกันพอหอมปากหอมคอนะครับ ไม่ได้ไปเจาะลึกอะไรมากมายนะ ถ้าอยากรู้อยากเข้าถึงนะครับผมทั้งสองวัฒนธรรมแบบนี้นะครับ ผมให้มาที่นี่เลยครับทั้งฮวงซุ้ยเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวแล้วก็มัสยิดกรือเซะนะครับเนี่ยครับที่กำลังจะต่อไปตรงนี้แหละครับ คือมัสยิดกรือเซะนะครับ ใช่จะถึงแล้วครับอีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นมัสยิดกรือเซะแล้วนะครับเนี่ยครับ ตรงนี้แหละครับ มัสยิดกรือเซะใช่นะครับ ตรงนี้แหละครับ ใช่ครับอาจจะไม่ได้ขึ้นมัสยิดนะ อาจจะแค่แบบดูแบบภายนอกเท่านั้นนะครับใช่ปัตตานีจะสะอาดต้องปัดกวาดด้วยมือเรานะครับเพราะครั้งที่แล้วนี่สวยที่ผมมาครั้งแรกจะเป็นแบบอ่าคล้ายๆปืนใหญ่ใช่ไหมแต่นี่คือก็จะเปลี่ยนสไตล์แบบเป็นป้ายนะครับ ซึ่งจะตรงกับชุมชนคุณธรรมตำบลตันหยงลุโละนะครับ ก็คือเป็นเขตพื้นที่ของตำบลตันหยงลุโละเป็นคำว่าอะไรนะองค์การบริหารอ๋อตำบลอบตอ่าตันหยงลุโละนะครับ โอเค ใช่ครับ อันนี้ลอดซุ้มนิดหนึ่งนะ ตอนคืนท่า ท่าทางจะสวยนะ เปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่ครับ จะตรงกับ Terima Kasih ก็คือ Terima Kasih ซึ่งเป็นภาษามาลายูแปลว่าขอบคุณนะครับ อันนี้เขาเปลี่ยนเป็น Kasih เป็น Kasih ก็คือเป็น อ่า Terima Kasih นั่นเองนะครับผม ตันหยงลุโละ นะครับ โอเคนะ คร่าวๆประมาณนี้นะ โอ้โฮ อันนี้สวยมากครับ อันนี้สวยมาก แล้วก็นาเกลือใช่ไหม โอ้โฮ ใช่ ๆ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ได้ครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับ ช่วงหน้าเดี๋ยวมาดูสถานที่ต่อไปว่าจะเป็นที่ไหน ช่วงนี้พักสักครู่ครับ